สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีในช่วงเช้านะครับ ช่องสวนปุญญิสาวันนี้พาทุกท่านมาดู บรรยากาศการล้างผักแล้วก็เตรียมแพ็คส่งให้กับทางโรงพยาบาลนะครับผม ซึ่งผักที่เราได้เก็บมา ก็มีการล้างมารอบหนึ่งแล้วนะครับ คือการล้างพวก คราบดินต่างๆนะครับ ที่ติดมากับรากนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะกลับ มาที่บ้านนะครับ แล้วก็จะมาล้างในส่วนของน้ำสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะ พัก ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็แพ็คลงใน ถุงใส่ผักนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็มีผักหลากหลายชนิดนะครับ ที่เราเก็บมาจากสวนของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยนะครับฟักเขียวนะครับ ในส่วนของฟักเขียวบวบ มีผักชี มีผักบุ้งนะครับ ต้นหอม มีกวางตุ้งนะครับ ส่วนที่ล้างเสร็จไป 2-3 อย่างก็มีฟักทอง แล้วก็ ตัวมะเขือนะครับ มะเขือเปราะนะครับ เดี๋ยวหลังจากล้างเสร็จนะครับ เราจะ แพ็คให้ทุกท่านดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่า จะมีวิธีและขั้นตอนยังไงก่อนที่จะนำผัก อินทรีย์นะครับ ทั้งหมดนี้ส่งโรงพยาบาลนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีขั้นตอนการ ล้างผักก่อนนะครับผม ความสะอาดด้วยนะครับผม เมื่อกี้ผักชีนะครับเป็นกวางตุ้งนะครับเป็นกวางตุ้งที่เรา ล้างแล้วก็ตัดในส่วนของรากออกนะครับ ซึ่งมันจะมีคราบดินเปื้อนอยู่บริเวณรากเราตัดทิ้งนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่สะอาดเท่าไหร่นะครับ เราก็จะล้างอีกรอบหนึ่ง วิธีล้างก็คล้ายๆกันครับ ก็คือล้างในน้ำสะอาดจุ่มลงไป แล้วก็ใช้วิธีการ ลูบด้วยมือนะครับ จากนั้นเราก็ ยกขึ้นมานะครับ ให้มันสะเด็ดน้ำนิดนึงก่อนนะครับ สำหรับน้ำ2ที่เราใช้คือตรงนี้นะครับผมเราจะใช้ล้างประมาณ 1-2 ชนิดเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหลังจากเราล้างเสร็จ2ชนิดเนี่ยน้ำมันจะมีคราบต่างๆ เราก็จะเททิ้งแล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไปนะครับ ไม่ใช่ว่าน้ำนี้เราจะล้างทุกชนิดของผักนะครับ เพราะว่าบางผักเนี่ยมันจะมีคราบ ปนเปื้อนมาเยอะนะครับ มันจะมีพวกเศษใบไม้เศษฟางต่างๆ หรือคราบ ขี้ดินต่างๆนะครับ เราก็จะล้างแค่ชนิด2ชนิดเราก็เปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ สำหรับการเก็บผักนะครับผมแนะนำให้เก็บผักในช่วงของ อากาศเย็นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นนะครับช่วงเช้าๆตี 4ตี 5 6โมงอะไรประมาณนี้ไม่เกินนี้เราก็จะได้ผักที่มันสดแล้วก็กรอบแล้วก็หวานด้วยนะครับอันนี้คือเทคนิคนะครับเทคนิคอย่างหนึ่งในเรื่องของการทำให้ผักมีรสชาติอร่อยนะครับก็คือเราจะต้องเก็บผักในช่วงที่ ไม่มีแดดนะครับ หลังจากที่เราพักให้มันสะเด็ดน้ำนะครับเราก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนการ แพ็คใส่ถุงนะครับเดี๋ยวผมจะแพ็ค ตัวมะเขือเปราะนะครับ ก่อน เดี๋ยวนี้เอาไว้เป็นภาพเร็วนะถ่ายตรงนี้ด้วยนะ เราจะกรอตัดเสียงให้เราตัดเปลือกเลย ครับผมนี่นะครับคือผักทั้งหมดนะครับที่เราแพ็คใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นผัก อินทรีย์ ทั้งหมดที่เราเก็บมาจากสวนนะครับเมื่อเช้านะครับ หลังจากนี้ไปเราก็จะนำผักทั้งหมดนะครับ ใส่ในตะกร้าแล้วก็ขึ้นรถเพื่อเดินทางไปส่งให้กับทางโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศตอนที่เราไปส่งที่โรงพยาบาลนะครับผม ตามไปกันเลยครับ ครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ฝ่ายโภชนาการของโรงพยาบาลนะครับซึ่งเป็นฝ่ายที่เราจะเอาผักอินทรีย์ของเรามาส่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับเราจะยก ผักในรถนะครับไปส่งให้เขาครับผมตามมาเลยครับ ครับผมสำหรับการส่งผักมาให้กับโรงพยาบาลของเรานะในวันนี้นะครับก็ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปกลับบ้านนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนปุญญิสาของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ